ดีค่ะ วันนี้มารีวิวเรื่องพุทราจีนผลสดที่เห็นเนี่ยจะเป็นขนาดจัมโบ้นะคะ เลยลองซื้อมาให้คุณนายแม่กับคุณพ่อเขาทานนะคะ ก็มันจะช่วยเรื่องแบบสำหรับคนที่ นอนไม่หลับได้นะคะบำรุงประสาทและสมองด้วย คนที่ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเนี่ย ทางคุณ สรรพคุณของเขาเนี่ย ก็ช่วยบำรุงกำลังด้วยนะ มีหลายข้อเลย สรรพคุณของพุทราจีนก็บำรุงโลหิตด้วยนะ บำรุงม้ามและตับ ลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยโอ้เยอะมากเลย ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสนใจดูประโยชน์นี้ก็ลองไป search หาใน Google ดูนะคะ ลองออกมาแล้วนี่ กรอบมาก ลักษณะผลจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อจะเป็นสีขาวๆ รสชาติก็หวานกรอบ ทานได้เรื่อยๆ